โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังครับผม อ่า Player of the Week ของ Worldwide ที่จะมาให้เราเปิดในวันพฤหัสนี้นะผม ชุดนี้ถือว่าเด็ดนะ นักเตะตัวซ้ำหลายคนก็จริงแต่ค่าพลัง ดีแน่นอนนะผม ค่าพลังดีขึ้นแน่นอนนะฮะ โอเค เรามารีวิวค่าพลังกันนะผม มา คนแรกครับผม จัดไป โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ครับผม ค่าพลังเริ่มต้น เก้าสิบเจ็ด นะฮะ เวลตันเด็ก เก้าสิบเก้า เลยว่ะนะเป็นเวอร์ชันแรกที่ขึ้น เก้าสิบเก้า นะนะผม ส่วนใหญ่เลวานเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็มี เก้าสิบแปด หนึ่งเวอร์ชันนะผม มาเวอร์ชันนี้ไป เก้าสิบเก้า อ่ะนะเก้าสิบเก้า เลยนะผมทำเกมรุก เก้าสิบเก้า จบสกอร์ เก้าสิบเก้า พลังงานยิง เก้าสิบสี่ ยิงเท้าซ้ายได้นะฮะบอลตรง เก้าสิบหก เลี้ยงบอล เก้าสิบ และบอลกับตัว แปดสิบแปด balance แปดสิบเจ็ด นะผมครองบอลดีนะฮะมีหมุง เก้าสิบสอง กระโดด เก้าสิบสาม คนนี้ก็เจียม ตรงนี้ก็เจียมเลยนะฮะทำเกมรับ ห้าสิบห้า ball winning ห้าสิบหก aggression หกสิบแปด ตรงนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่สำหรับกองหน้านะฮะส่งสั้น เจ็ดสิบเก้า เปิดบอล เจ็ดสิบสาม ตรงนี้น้อยไปหน่อยนะนะฮะเราต้องเตะ แปดสิบเก้า ความโค้ง เจ็ดสิบเก้า โอเค speed แปดสิบแปด speed ต้น แปดสิบสาม แข็งแกร่ง เก้าสิบ stamina สี่สิบแปด นะครับผมตรงนี้ก็ถือว่ากลางๆนะฮะแต่ที่เด็ดๆก็คือครองบอลกับจบสกอร์ที่สุด สุดอยู่แล้วนะผมเลวานเป็นเวอร์ชันที่ โอ้โหเจ็ดแล้วนะผม เป็น feature เวอร์ชันที่เจ็ดแล้วนะฮะเลวานโอเค นะผมมา แฮร์รี่เคนนะผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสี่ บอลดำตำแหน่งกองหน้านะฮะเวลตัน เก้าสิบเจ็ด นะ ส่วนใหญ่เคนเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบหก นะผมมาเวอร์ชันนี้ เก้าสิบเจ็ด ว่ะ อัพค่าพลังขึ้นไปอีกนะฮะทำเกมรุก เก้าสิบเก้า จบสกอร์ เก้าสิบเก้า พลังงานยิง เก้าสิบห้า นะเท้าซ้ายได้โคตรโหด <laughs> ตรงนี้โคตรโหดเลยว่ะนะบอลทวนแปดแปดเลี้ยงบอลแปดสี่และบอลกับตัวแปดสี่ balance เจ็ดห้า ตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะผม มีหมุงเก้าสี่กระโดดแปดหกถือว่าดีเลยตรงนี้นะฮะทำเกมรับ ห้าห้า ball winning อ่าหกสอง aggression เจ็ดหกนะผมเกมรับก็ไม่เท่าไหร่นะผมไม่ค่อยจำเป็นสำหรับกองหน้านะฮะ ส่งสั้นแปดแปดเปิดบอลแปดเก้าลูกเตะแปดสิบเอ็ดความโค้งแปดห้าส่งสั้นดีนะ คนนี้เหมาะนะ หน้าคู่นี่ต้องมาแล้วแฮร์รี่เคนนะผม speed แปดสี่ speed ต้นเจ็ดเก้าอ่าแข็งแกร่งเก้าสิบ stamina เก้าสาม stamina เยอะนะผมแต่ speed น้อยนะแฮร์รี่เคนไม่ใช่สายความเร็วอยู่แล้ว สายยิงโดยเฉพาะนะผมสายพักบอลแล้วก็ยิงนะฮะคนนี้ส่งสั้นดีนะ ลูกชิ่งน่าจะทำได้ดีนะผมแฮร์รี่เคนนะฮะมาเป็นเวอร์ชั่นที่โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ เป็นเวอร์ชันที่เจ็ดแล้วนะผมแฮร์รี่เคน นะฮะโอเค แล้วก็มีอ่าเมริโน่นะผมมิเกลเมริโน่นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเก้าบอลดำตำแหน่งกองกลางลูตันเก้าสิบห้าคนนี้ก็น่าลองนะฮะเก้าสิบห้ากลางรับเนี่ยเก้าสิบสองทำเกมรุกแปดสิบจบสกอร์เจ็ดสิบห้านะฮะแล้วก็พลังงานยิงแปดสิบห้าถือว่ายิงหรือเปิดบอลเนี่ยถือว่าแรงอยู่นะผม ball control เก้าสิบหกเลี้ยงบอลเก้าสิบและบอลกับตัวเก้าสิบเอ็ด balance แปดสิบสี่ถือว่ายังโอเคอยู่นะนะยังโอเคอยู่มีโดดก็คือก็คือ ball control ที่ค่าพลังโดดไปเก้าสิบหกนะฮะ มีหม่งแปดสิบกระโดดแปดสิบสองทำเกมรับแปดสิบเอ็ด ball winning แปดสิบเจ็ด aggression แปดสิบเจ็ดเหมาะกับเกมรับมากกว่านะ เหมาะกับเกมรับมากกว่านะฮะส่งสั้นเก้าสิบสามเปิดบอลเก้าสิบเอ็ดนะครับผมลูกตั้งเตะเจ็ดสิบเจ็ดความโค้งเจ็ดสิบแปดนะถือว่าส่งสั้นเปิดบอลได้ดีเลยนะครับผม speed แปดสิบสอง speed ต้นเจ็ดสิบเก้า speed ก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะแล้วก็แข็งแกร่งแปดสิบเก้า stamina เก้าสิบสี่ถือว่าได้อยู่นะแข็งแกร่งกับ stamina ถือว่าได้เลยนะผมโอเคเมริโน่นะฮะเป็น feature เวอร์ชันแรกนะผมโอเคมาคนต่อไปฮะ ก็จะเป็นอ่าเกดิสนะผมนะกูซาลูเกดิสนะฮะค่าเวลาเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเก้าบอลดำตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ ด้วยตันเก้าสิบห้านะหน้าต่ำเก้าสิบสามยืนได้นะ เอ็ม เอฟ เก้าสิบสองก็ยืนได้นะนะทำเกมรุกแปดสิบหกจบสกอร์แปดสิบแปดแล้วก็พลังงานยิงเก้าสิบสี่ถือว่ายิงดีนะผมถนัดเท้าขวายิงเท้าซ้ายได้นะฮะคนนี้ทำเกมรุกกับยิงเนี่ยค่อนข้างโอเคนะฮะบอลทรงเก้าสิบห้าเลี้ยงบอลเก้าสิบเจ็ดและบอลกับตัวแปดสิบสองแล้วก็ balance เก้าสิบตรงนี้ถือว่าดีเลยนะผมตรงนี้ดีเลยนะครองบอลเนี่ยนะฮะ มีโหม่งเจ็ดสิบกระโดดเจ็ดสิบสองลูกอากาศเนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่นะผมนะยังไม่เท่าไหร่ว่าเป็นตำแหน่งที่มันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ตำแหน่งนี้เน้นเปิดบอลซะมากกว่านะเกมรับหกสิบสาม ball winning หกสิบสาม aggression หกสิบหกตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะผมส่งสั้นแปดสิบเจ็ดเปิดบอลแปดสิบหกตัวนี้ก็โอเค ลูกตั้งแต่เจ็ดสิบเก้าความโค้งแปดสิบสามนะ speed เก้าสิบเจ็ด speed ต้นเก้าสิบหกเด็ดอีกแล้วนะผมสายความเร็วตำแหน่งนี้ฮะจบสกอร์ได้ความเร็วได้ครองบอลดีโอ้โหน่าลองสุดๆนะผมเกดิสนะฮะ แล้วก็แข็งแกร่งเจ็ดสิบเก้า stamina แปดสิบแต่ stamina น้อยนะ stamina น้อยวิ่งเยอะนี่อาจจะไม่ค่อยได้ครับผมเป็น feature แรกฮะเกดิส แล้วก็จะมีอินซินเย่ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเก้าบอลดำตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ เหมือนกันนะฮะด้วยตันเก้าสิบสี่ หน้าต่ำเก้าสิบสองพลังรุกเก้าสิบสามแล้วก็ เอ็ม เอฟ เก้าสิบสองนะฮะทำเกมรุกเก้าสิบสามจบสกอร์แปดสิบสี่พลังการยิงแปดสิบสามตัวนี้ก็ ทำเกมรุกดีนะทำเกมรุกดีแต่จบสกอร์อาจจะไม่คมเท่าไหร่แล้วก็พลังการยิงเนี่ยอาจจะเบาอยู่นะฮะ แล้วก็ ball control เก้าสิบห้าเลี้ยงบอลเก้าสิบสองและบอลกับตัวเก้าสิบสาม balance เก้าสิบตรงนี้โอเคเลยนะครับผมดีเลยฮะแล้วก็โมงห้าเก้ากระโดดเจ็ดอ่าหกเจ็ดทำเกมรับหกสอง ball winning ห้าสี่ aggression ห้าสามตรงนี้คือลำบากเลยฮะลูกโมงกับเกมรับเนี่ยแต่ก็ไม่ไม่ได้จำเป็นมาก นะผมส่งสั้นแปดเก้าเปิดบอลแปดสิบเอ็ดแล้วก็ลูกตั้งเตะแปดเก้าความโค้งเป็นแปดโอเค ตรงนี้ถือว่าดีเลยนะฮะแล้วก็ speed เก้าสิบ speed ต้นเก้าสิบเอ็ด speed ก็ได้นะนะแต่แข็งแกร่งน้อยไปหน่อยหกสิบสาม แล้วก็ stamina เก้าสิบเอ็ด นะผมเป็น feature ที่สี่แล้วนะผมอินซินเย่นะฮะโอเค เราไปต่อคนที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย <laughs> คนที่หกแล้วนะผมโอเค ก็จะเป็นราบิโอนะผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งกองกลาง โดยตันเก้าสิบสามเท่านั้นนะกลางรับเก้าสิบเอ็ดทางเกมรุกแปดสิบเอ็ดจบสกอร์เจ็ดเก้าพลังการยิงเก้าสิบสองยิงไกลน่าจะโอเคนะเก้าสิบสองก็ก็ถือว่าแรงอยู่นะนะแต่เกมรุกกับจบสกอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากไม่ดีเลยแหละนะผม บอลตรงเก้าสิบสามเลี้ยงบอลแปดแปดและมากับตัวแปดหก balance แปดห้าตรงนี้ดีเลยนะฮะลูกวงแปดสองกระโดดแปดสองตรงนี้ก็ไม่ได้แย่มากนะนะเกมรับแปดหกบอลนิ่งเก้าสิบ aggression แปดสี่เกมรับค่อนข้างโอเคสองสั้นเปิดบอลเก้าสิบแม่นแม่นแม่นนะผมคนนี้แม่นฮะ ลูกตั้งเตะเจ็ดหกความโค้งเจ็ดเก้า speed แปดสิบเอ็ด speed ต้นแปดสองก็ค่อนข้างช้าอยู่แต่เป็นกองกลางก็ไม่ได้จำเป็นมากนะผมแข็งแกร่งแปดแปด stamina เก้าสิบเอ็ดนะผมราบิโอฮะเป็นเวอร์ชันที่สองเท่านั้นนะผม แล้วก็จะมีมาชินี่นะผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบอลดำตำแหน่งกองหลังนะฮะลูกตันเก้าสี่ เก้าสี่ทางเกมรุกเจ็ดสองจบสกอร์เจ็ดสี่พลังงานพลังงานยิงเจ็ดแปดอันนี้ก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วฮะบอลตรงแปดสิบเอ็ดเลี้ยงบอลเจ็ดห้าแล้วบอลกับตัวเจ็ดห้าแล้วก็ balance เจ็ดเก้าตัวนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะผมที่จะเป็นก็คือตรงนี้ฮะลูกหมุนเก้าเจ็ดกระโดดเก้าสามทางเกมรับเก้าสี่บอลนิ่งเก้าสาม aggression เก้าสิบเอ็ดถือว่าดีเลยนะนะผมไม่ได้แย่นะฮะแล้วก็ส่งสั้นแปดสี่เปิดบอลแปดหกโอเค ลูกต้องเตะหกเก้าความโค้งหกห้าตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะผม speed แปดหก speed ต้นแปดสามก็ถือว่ายังได้อยู่นะแข็งแกร่งเก้าสิบ stamina เก้าสิบนะแข็งแกร่งพอได้ stamina เยอะนะเป็น feature ที่สามนะผมมาชินี่นะฮะ แล้วก็เฮนเดอร์สันนะครับผมนะเป็นดีนเฮนเดอร์สันนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับผมของแมนยูนะฮะโดยตันเก้าสามโชว์ฟอร์มได้ดีมากที่ผ่านมานะฮะดีนเฮนเดอร์สันพลังการยิงเป็นแปดนะผมเรามาดูตรงนี้กระโดดเก้าสองนะฮะอุ้ยก็ไม่ธรรมดานะก็มีเก้าเก้าอยู่นะหลายตัวเลยนะผมดีนเฮนเดอร์สันนะฮะอายุเนี่ยยี่สิบสามปีก็ไม่เยอะนะครับผมน่าจะเป็นตัวหลักได้เหมือนกันนะคนนี้ไม่ธรรมดานะครับผมโอเค ดีนเฮนเดอร์สันนะฮะมา แล้วก็จะมีอ่าเยนทูนสตรานะผมเป็นทูนสตรานะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบหกบอลดำตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ โดยตันเก้าสิบเอ็ดเท่านั้นนะ เอ เอ็ม เอฟ แต่พลังการยิงโอ้โหสุดว่ะนะผมนะน่าลองนะนะผมทำเกมรุกแปดห้าจบสกอร์แปดแปดพลังการยิงเก้าห้า นะผมถนัดเท้าขวายิงแรงนะนะยิงแรงนะทูสตรานะผมนะแล้วก็อ่าบอลโทนแปดห้าเลี้ยงบอลแปดสองแล้วบอลกับตัวแปดสี่ balance แปดแปดสี่ก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะผมทูสตรานะทูสตรา แล้วก็โมงเจ็ดสิบเอ็ดกระโดดแปดสิบสองนะครับผมทำเกมรับเจ็ดสิบเจ็ด ball winning เจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็อ่า aggression เนี่ยเก้าสิบหกดุดันใช้ได้เลยนะนะดุดันใช้ได้เลยนะผมส่งสั้นแปดเก้าเปิดบอลแปดเก้าลูกตั้งแต่แปดเจ็ดความโค้งแปดห้าตรงนี้ดีดีนะดีนะนะผมโอ้แต่ speed น้อยนะ speed แปดสิบเอ็ด speed ต้นเจ็ดสิบเจ็ดแข็งแกร่งแปดสิบเอ็ดตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่นะแล้วก็ stamina เยอะเก้าสิบห้านะผม feature แรกครับผมนะทูสตราถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะผมคนนี้อ่านชื่อยากใช่ไหมนะโอเค นะผมยิงแรงดุดัน stamina เยอะเช่นน่าลองจัดเลยนะตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ ว่ะโอเค แล้วก็มีอ่าแล้วก็มียาคอบครับผมรัสมุนเซนนะฮะยาคอบรัสมุนเซนค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบสี่เป็นบอลทองนะครับผมลูตันเก้าสิบสองนะฮะเก้าสิบสองมีพลังการยิงแปดสิบหกนะครับผมตำแหน่งกองหลังนะฮะ นะผมทางเกมรุกเจ็ดสิบจบสกอร์หกสิบหกพลังงานยิงแปดหกตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะเอาจริงบอลทรูแปดแปดเลี้ยงบอลเจ็ดแปดและบอลกับตัวเจ็ดสาม balance เจ็ดเจ็ดตอนนี้ก็ไม่ได้แย่มากนะผมมีโมงหรือเก้าสิบกระโดดเก้าสิบอ่าทางเกมรับเก้าสิบเอ็ดอ่า ball winning เก้าสิบสอง aggression แปดเก้าก็ถือว่ากลางๆนะนะส่งสั้นแปดสามเปิดบอลแปดหกเปิดบอลดีนะครับผมแล้วก็ลูกตั้งเตะเจ็ดสิบความโค้งเจ็ดสิบ speed แปดสอง speed ต้นเจ็ดหกแล้วก็อ่าแข็งแกร่งเก้าสอง stamina แปดเจ็ดเป็น feature ที่สองนะ feature ที่สองนะผมนะรัสมุนเซนนะผมโอ้โห คนนี้แต่เกมรับก็พอใช้ได้นะค่าพลังก็ไม่ได้โดดมากครับผมอยู่ที่เก้าสองนะฮะ แล้วก็คนสุดท้ายของชุดนี้ผมก็จะเป็นอ่าอามาตี้นะผมเดนิเอลอามาตี้นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบสามเป็นเป็นแบ็คขวานะฮะลูตันเก้าสิบเท่านั้น นะผมมีทางเกมรุกเจ็ดสองจบสกอร์หกเก้าแล้วก็พลังงานยิงเนี่ยเป็นแปดก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ตรงนี้นะแล้วก็บอลโทรนเจ็ดแปดเลี้ยงบอลเจ็ดแปดและบอลกับตัวแปดสิบเอ็ด balance เจ็ดห้านะผมถือว่ายังน้อยอยู่นะนะครองบอลลูกโมงแปดสองกระโดดเก้าสิบทางเกมรับแปดเจ็ด ball winning แปดห้า aggression เก้าสิบเป็นนั้นเกมรับซะเยอะนะผมเอาเนื้อเกมรับซะเยอะคนนี้เกมรุกไม่เท่าไหร่นะนั่นเกมรับว่ะแล้วก็ส่งสั้นแปดสองเปิดบอลเจ็ดเก้าลูกตั้งเตะหกสองความโค้งหกแปดตรงนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะมี speed แปดหก speed ต้นแปดสามแข็งแกร่งเก้าสิบเอ็ด stamina แปดแปด เน้นเกมรับซะส่วนมากนะ นะโอเคเป็น feature แรกครับผมนะ อามาตี้โอเคชุดนี้ก็ถือว่าน่าสนใจหลายคนนะ นะ เลวาน แฮร์รี่เคน นะผมเมริโน่ นะแล้วก็เอ่อเกดิชเนี่ย สามสี่คนเนี้ยถือว่าได้เลยนะ นะสี่คนเนี้ยได้เลยนะผมเลวานแฮร์รี่เคนนะ เมริโน่แล้วก็เกดิชเนี่ยถือว่าได้เลยนะว่าแต่เลวานเก้าเก้าเลยนะเก้าเก้าทำเกมรุกเนี่ยเกมรุกเนี่ยถือถือว่าเคนดูดีกว่าเฉย <laughs> นะเคนดูดีกว่าหรือเท่ากันนะ เคนยิงแรงกว่านะเคนยิงแรงกว่าเรื่องเกมรุกนะผมยิงแรงกว่าจบสกอร์เท่ากันทำเกมรุกเท่ากันถนัดเท้าซ้ายเท้าซ้ายได้ยิงได้เท่ากันเลยนะผมอยู่ที่สามนะโอเค โอ้โหแต่เคนเนี่ยไปเด่นเด่นตรงนี้แหละเคนนะแต่เลวานก็อาจจะได้ครองบอลดีกว่า นะฮะครองบอลดีกว่า โหแต่ก็หลายอย่างนะแต่เคนก็ส่งสั้นดีกว่านะส่งสั้นดีกว่า คู่นี้ถ้าจับยืนคู่กันเนี่ยก็ถือว่าก็ถือว่า <laughs> ถือว่าลำบาก <laughs> ถามว่าลำบากไหมก็ลำบากอยู่นะเพราะว่าไม่ใช่สายความเร็วทั้งคู่นะผมไม่ใช่สายความเร็วทั้งคู่ถ้าจะเล่นกันเนี่ยลูกชิ่งเนี่ยก็ก็ลำบากอยู่นะ <laughs> นะผมถ้าคนหนึ่งเร็วเนี่ยก็ถือว่าได้อยู่ถ้าเลวานเร็วอย่างเงี้ยก็ได้แต่เลวานมันไม่ได้เร็วมากไงนะผมโอเค เคนเนี่ยต้องคู่ดูเลวานก็ต้องคู่ดูครับผม <laughs> คู่ดูคู่ใครมันก็ดีหมดอะถึงมันก็ไม่เร็วจะเถอะไม่รู้เป็นไรไม่เข้ามือจัดเลยถ้าเป็นโรนัลโดเนี่ยโอเค เนี่ยถือว่าสี่คนนี้ถือว่าเด็ดอยู่นะ นะผมชุดนี้น่าเปิดอยู่น่าเลวันเก้าเก้านะโอเค ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.